ผัดถั่วแปบใส่หมูของเรานะคะ มองดูแล้วก็เหมือนถั่วลันเตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาตินี่ก็นะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ นี่ชิมก่อน เขาจะไม่เหมือนถั่วลันเตาซะทีเดียวนะคะ แต่ก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ ผัดถั่วแปบใส่หมูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำผัดถั่วแปบนะคะ ใส่หมู ทำแบบถั่วลันเตานี่แหละค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็กระเทียมลงไปเลยนะคะ ถั่วแปบของเราล้างแล้วก็เด็ดลอกเปลือกของเขาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถั่วแปบลงไปเลยค่ะ ยากนะคะ แล้วก็ใส่ไปพร้อมกับหมูไปเลยนะคะ แล้วผัดไปผัดไปนะคะ หมูกับถั่วแปบเราก็จะสุกพร้อมๆ กันเลยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เล็กน้อย ใส่น้ำตาลตามชอบนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ เราจะใส่เกลือแทนน้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะให้ถั่วแปบของเราเขียวนะคะ ค่ะ นะคะ พอใส่เกลือลงไปถั่วของเราก็จะเขียวนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของถั่วแปบนี่สีเขาจะซีดกว่าถั่วลันเตานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ถั่วของเราเขียว เราก็ต้องใส่เกลือลงไปค่ะ จะให้หมูสุกไปพร้อมกับถั่วนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ชิมรสเล็กน้อย อร่อยเลยค่ะ นี่นะคะ ถั่วของเราออกสีเขียวๆ อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะให้สุกมากหน่อยนะคะ เพราะถั่วแปบเขาจะแข็งกว่าถั่วลันเตาเนาะ ให้หมูสุกให้ทั่วๆ นะคะ น่ากินมากๆ เลยค่ะ โรยพริกไทยป่นลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดถั่วแปบใส่หมูของเราค่ะ น่ากิน น่ากินแบบนี้เลยค่ะ ผัดถั่วแปบใส่หมูของเรานะคะ มองดูแล้วก็เหมือนถั่วลันเตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาตินี่ก็นะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ นี่ชิมก่อน เขาจะไม่เหมือนถั่วลันเตาซะทีเดียวนะคะ แต่ก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ ผัดถั่วแปบใส่หมูนะคะ ทานด้วยกันนะคะ